ใช่ละบาทนี่พ่อมาหอดแล้วอ่ะ
นี่
โอ้นี่นี่
นี่ไปเรื่อยไง
นี่
เนี่ย
ไม่เป็นไรเก็บเลยพี่จะดูที่เคลียร์
เก็บหลายๆสูเก็บหลายๆ
เก็บเลย เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยไหนโยเคลียร์หมดยัง
ไม่ได้ อีกแล้ว
เบิร์ดอีกแล้ว นั่นไงนั่นไงนั่นไงเคลียร์แม่เคลียร์แม่
แก่มันนายโย มีคนมาคนหนึ่งนี่สิ นั่นนั่น
โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่นี่โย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 
โอ้นี่นี่
โอ้ยห้ามไม่ได้ต้องเคลียร์
โอ้นี่โอ้
โอ้โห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  มีหอดทับพีพี่น้องเอ้ย
แต่พี่ใครก็ไม่รู้
ทับพีผู้ใดละพ่อเฮ็ดหลายๆถิ่มซ้ำ
หักทิ้ง อืมทิ้งเลยเนี่ย
ไหนดูมันมันหักหรือยัง
เนี่ย
เอามานี่มันใส่ถุงเนี่ย
เอ้ยเคลียร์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 
โอ้มันเก๋โอ้มันผุเลยเนี่ย
นี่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 
ไหนสะพีหักมันอ่ะ
เอามัดไว้มัดไว้
โอ้นี่โอ้โหตรงนี้หลายนี่ นี่หลายลูกเลยนี่ อืมอืมอืม
เขา
เข้าลูกนี้ผมก็ละ นี่นี่นี่ทางนี้นี่นี่
โอ้โอ้
เออ
เคลียร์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 พี่น้องเคลียร์เคลียร์
นี่นี่ โอ้โห
เดี๋ยวเอากองไว้จังสี่ก่อน
โอ้นี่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 
เอากองไว้ก่อน
เท่าไหร่เจ๊
นี่โว้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เคลียร์เห็ดเคลียร์เห็ด
อืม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 
นั่นเห็นไหมนี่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 
นี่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 
โอ้มันตัวมันล่ามไปทั้งปุ่นแท้มันคู่ไปจะทั้งปุ่นแท้มันใส่หนีเนี่ย
นี่
เบิ้งเบิ้ง เบิ้งพี่น้องเบิ้งเห็ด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 
เขาพามาบ่พ่อเขาบอกเฮ็ดอีกบ่า ตาก็
ก่อนใส่ถุงก่อน
เรามัน
นี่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 พี่น้อง
เงินใช้เลยเด้อ
เห็ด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  ดูการเก็บเห็ด
ไหนกองไว้ตรงไหนอะ
เก็บใส่ถุงแล้ว
อะไร
<laughs>
ไว้กองไว้
เก็บใส่ถุงแล้ว เคลียร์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 นี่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 เห็ดเห็ดเห็ดพี่น้องเห็ด
อันนี้มันทำใหม่เนาะ
นี่นี่
เคลียร์ ไหน นี่นี่พี่น้องนี่
หาเห็ดเพาะนี่มันตาลายอีหลีเด้
นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่นี่หน่วยเห็ด
ตาลาย ธรรมดาเลยเนี่ย
นี่
ตาลายปวดหัวมึนงง
ไปแล้วครับ ยากับบ่ได้เอามาเด้อครับ บัดอาทิตย์นี้ครับ
ตาลายใครที่เราเมื่อกี้เรามาทางไหน
วิทยาความดัน วิทยาความดัน
ตาลายใครที่เมื่อกี้เรามาทางไหน
<laughs> โยเอ้ย พากลับให้ถูกด้วยโย นี่นี่พี่น้อง เห็ดเห็ดพี่น้อง
เอาแม่แม่พี่ครับครับเอาแม่เนี่ย
เอามามาดูที่มันจะเขือได้ไหมนะ
อื้อหือแบบนี้
ผมถึงปลาไผ่
เออ
นั่นดิ
เฮ็ดบ้านเขาขึ้นอยู่ป่าไผ่นี่นี่นี่
นี่นี่นี่ อ๋อเคลียร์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  นี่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 เคลียร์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 
เฮ็ดบ้านเฮานี่บ่ขึ้นเด้อมันนอกจากเฮ็ดปวกอะ
โอ้ว่านผมก็ได้ปลาไผ่
ใส่ล่ะ
วาง
อืมเขามองไม่เห็นในปลาไผ่มันอยู่ใบไม้
อะไรใส่อะ ไม่เห็นมีเห็ดอะ
นี่พี่น้อง
แค่หาเมื่อกี้ก็ไม่เจอเลย
ที่ไปนี่
แต่ว่ามันเกิดอันคนละหน่วยเนี่ย
ตาไม่ดี
มันเกิดซ้อนซ้อนกัน
มันก็เป็นปลาสิ
ก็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 ถือว่าม่วนอยู่มันก็พ้อไปเรื่อยๆแต่ว่า
เออพูดถึงว่ามันมวนอยู่แต่หมายถึงว่า อันเฮาขูดน่ะคัน โคกบ้านเฮามันขูดคุลือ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 ออกมา
มันขูดขี้ดินเนาะ น้องตะเลียน่ะเนาะขูดขี้ดินขี้ดินนั่นทีนะอัน
อืม
ถ้า
นี้ย่างหาเก็บ
ถ้าเห็นแล้วก็นี่
น้ำเสียงมาย่ำเลยคนปลาไผ่เทียวอ่ะ
อยู่ข้างโคก
ปลาไผ่ใน
บ้านเขาเห็ด
ปีมาเนี่ยมีบ่
เห็ดเกิดก็ปลาไผ่นี่คือ
ห้อยเทียเลย
ปลาไผ่นี่อุดมสมบูรณ์
ไปขยับไปอีก
ขยับไปอีก
หารถมันนะปลาต้นหั่งต้นใดมีมันก็มีอยู่นี่นะ มันต้นไหน มันออกไปที่มองใดมองใดให้มาหลอกมอง บอกคนมา